สุดยอดเครื่องรางประเภทลิงหรือหนุมานที่บรรดานักสะสมต่างเชื่อมั่นในพุทธคุณ และทุกๆคนก็ยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่ง ได้แก่หนุมานหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุนนะครับเพื่อนๆจังหวัดนนทบุรี หนุมานหลวงพ่อสุ่นจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเครื่องรางของขลังที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของ อยากได้ครอบครอง แต่ก็ไม่ใช่จะหามาได้ง่าย ๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปจังหวัดนนทบุรีครับ แล้วก็จะข้ามเรือไปยังเกาะเกร็ดนะครับ เพราะวัดของหลวงพ่อสุ่น วัดศาลากุน อยู่ในเกาะเลยครับเพื่อนๆเป็นครั้งแรกนะครับ จะว่าครั้งแรกก็ไม่ใช่ เพราะว่าเที่ยวก่อนผมไปแต่ว่าวันนั้นไปตรงกับวันที่วันธรรมดาครับ แล้วก็ไปมืดเขาก็เลยปิดครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ แต่ไปเที่ยวก่อนยังไม่เห็นวัตถุมงคลของท่านครับ แต่วันนี้มามีโอกาสได้เห็นนะครับเพื่อนๆสำหรับหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุน ก็เป็นชาวนนทบุรี ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดศาลากุนนะครับ ได้รับฉายาว่าจันทโชตินะครับ เพื่อนๆติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เริ่มการเดินทางผมนั่งเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ค่าเรือ 15 บาทจากสะพานสาทรนะครับ ท่าสาทรนะพูดง่ายๆครับ จะไปลงสุดสายที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ เดินทางไปด้วยกันนะครับวันนี้ ค่าเรือก็ 15 บาทเองนะครับเพื่อนๆ มีโอกาสก็นั่งไปเที่ยวได้นะครับ ไปเที่ยวจังหวัดนนท์ได้นะครับ เรือด่วนเจ้าพระยา 15 บาทสุดสาย นี่ครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่แนะนำวัดหลวงพ่อสุ่นนะครับ หลวงพ่อสุ่นวัดศาลกุนก็เป็นชาวนนทบุรีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดศาลกุนได้รับฉายาว่า จันทโชตินะครับ หลวงพ่อสุ่นได้จำพรรษาที่วัดสาลิกุลมาโดยตลอดนะครับ ภายหลังได้แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดหลวงพ่อสุ่นได้พัฒนาวัดศาลากุนจนเจริญรุ่งเรืองและได้ศึกษาวิชาอาคมจนแก่กล้านะครับและเป็นที่ยอมรับของทุกๆคน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปถึงวัดเลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับนี่วัดอรุณนะครับ นั่งเรือผ่านหลายที่เลยครับวันนี้ ผมก็จะนั่งไปจนสุดสายนะเพื่อนๆ คือเรือด่วนเจ้าพระยานี่จะนั่งไกลหรือใกล้ก็15 บาทนะเพื่อนๆมานั่งเที่ยวได้นะครับแต่สุดสายอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับหลังจากผมนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาจนมาถึงท่าน้ำนนท์นะครับก็สุดสาย ผมก็ต่อด้วยรถเมล์สาย32นะครับ มาที่ปากเกร็ดนะครับและก็นี่กำลังจะข้ามเรือนะครับเพื่อนๆข้ามเรือไปยังเกาะเกร็ดนะครับเพราะว่าวัดหลวงพ่ออยู่ในเกาะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับค่าข้ามเรือก็3 บาทนะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับนี่ครับสำหรับเกาะเกร็ดก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับที่คนมากันเยอะ
ตอนนี้เรือก็กำลังจะข้ามฟากไปยังเกาะเกร็ดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
หลังจากข้ามไปเกาะเกร็ดแล้วนะครับผมก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์อีก30 บาทนะครับจนถึงวัดครับเพื่อนๆนี่ครับทางเข้าวัด ก็อยู่ตรงกลางๆเกาะเลยนะครับเพื่อนๆไกลเหมือนกันครั้งแรกผมนึกว่าจะใกล้ๆนี่ครับมาถึงแล้วครับสำหรับวัดสาลีกุล สำหรับหลวงพ่อสุ่นคิดจะสร้างหนุมานสมัยที่ท่านยังเป็นพระลูกวัดนะครับ ตอนนั้นท่านได้ เริ่มปลูกต้นรักและต้นพุทธซ้อนไว้บริเวณหน้ากุฏินะครับ รดน้ำมนต์ทุกวันจนเติบใหญ่ภายหลังหลวงพ่อสุ่น ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านจึงได้เริ่มสร้างหนุมานโดยท่านได้เรียนวิชาสร้างหนุมานมาจาก พระนาคทัต จากนั้นท่านได้เริ่มทำพิธี เมื่อท่านได้ขุดต้นรักและต้นพุทธซ้อนแล้วท่านก็นำไม้ทั้งสองไปตากแห้งจนได้ที่แล้วท่านก็ให้พระลูกวัดไปตามช่างที่มีฝีมือทางด้านนี้มาแกะนะครับ เขาว่ากันว่านะครับสมัยก่อน ค่าแกะหนุมานราคาตัวละ1 บาทเองนะครับเพื่อนๆเมื่อแกะครบจำนวนที่ต้องการแล้วจึงทำพิธีปลุกเสกโดยใช้คาถาหัวใจหนุมาน และเพ่งกสิณไปในบาตรจนหนุมานที่อยู่ภายในบาตรกระโดดโลดเต้นเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆหลวงพ่อสุ่นปลุกเสกหนุมานแบบนี้ทุกๆวันจนครบ3 เดือน
มีครบกับ
จึงเป็นอันเสร็จพิธี
นาง
และคอยแจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ของท่าน
อันนี้อะไร
อันนี้เหรอ
และผู้ที่สนใจมาขอไว้บูชา
อันนี้มันจะเป็นองคตนะ
องคตมันเป็นยังไงเหรอ
นะครับ
องคตมันจะเป็นแบบ
คะ
พวกลูกน้องหนุมานอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแต่อันนี้เป็นหนุมานเหรอคะหรือ
ค่ะ
อืม แต่อันนี้ก็หนุมานใช่ไหม
จ้ะ
แต่อันนี้เป็นเหมือนลูกน้องเขา
ใช่อันนี้เป็นสไลด์
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นโลหะ
อืม
นี่ก็หนุมานเหมือนกัน
อันนี้ก็หนุมานใช่ไหมคะ
อันนี้ก็หนุมานเหมือนกันอันนี้มันจะเป็นว่าน108
มันยังไงอะคะมัน
เนื้อว่านเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อไม้
อืม อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อันนี้400อันนี้5อันนี้3อันนี้2
ใช่อันนี้สวย
มันจะมีโค้ดที่ก้นนะลูก
ใช่ไหม
โค้ดเขาจะฝัง
ค่ะ
ไอ้นั่นพุทธคุณธรรมคุณของหลวงปู่ไว้ ดูโค้ด
อ๋อ เรียกอะไรคะ 2055 2055 ใช่ก็พอ อันนี้ นี่ก็2055นี่ก็คือก็เป็น ดูหน้าขอดูหน้า <laughs>
<laughs>
เครื่องแขวนคอนี่มันพ้นอันตรายทั้งปวง
แล้วต้องบูชายังไงอะคะ
ก็ไม่มีอะไร
เก็บไว้เฉย
เวลาเราไปไหน เราก็บอกพี่หนุมานจะไปโน่นไปนี่ก็ปกป้องคุ้มครอง เรียกกับพี่หนุมาน
ๆเรียกพี่หนุมานนะคะ
จ้ะ
อืม เดี๋ยว
พี่มะลิทอน100อะพี่มะลิ ทอน100
<laughs>
โชคดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะไปไหนมาไหนพวกเขาก็บอกว่าพี่หนุมานจะไปโน่นไปนี่ปกป้องคุ้มครองด้วยนะพ้นอันตรายทั้งปวง
เหรอ
ในแวดวงนักสะสม เครื่องรางของขลังนะครับมักจะพูดกันติดปากว่า เสือหลวงพ่อปานหนุมานหลวงพ่อสุ่นเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งก็แสดงถึงความเก่งกล้าสามารถในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังแต่ละชนิด ของแต่ละพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญ เวทวิทยาคมไม่เหมือนกันนะครับและถ้าเป็นเรื่องหนุมานแล้วก็คงไม่มีใครเกินหนุมานของ พระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่เรืองเวทวิทยาคมอย่างหลวงพ่อสุ่น วัดศาลากุนเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ ขุนกระบี่วานรฤทธิ์เกลิกไกลหนึ่งในสยามคือสมญานามที่คนในวงการพระเครื่องตั้งให้กับหนุมานหลวงพ่อสุ่น นับเป็นสุดยอดของขลังหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่นักสะสมใฝ่หาไว้มาครอบครองบูชานะครับเพื่อนๆ สำหรับประวัติหลวงพ่อสุ่นนะครับมีนามเดิมว่าสุ่นนามสกุลปานกล่ำนะครับท่านเป็นชาวนนทบุรีไม่มีใคร ทราบว่าท่านอุปสมบทเมื่อไหร่นะครับแต่ที่ทราบคือท่านมีฉายาว่าจันทโชตินะครับในสมัยที่ท่านเป็นพระลูกวัดท่านมี จริวัตรที่ดีงามจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านจวบจนเจ้าอาวาส มรณภาพลงชาวบ้าน จึงได้แต่งตั้งท่านขึ้นเป็นพระอธิการเพื่อครองวัดแทนนะครับ ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดศาลากุนตั้งแต่หนุ่ม สำหรับอิทธิฤทธิ์ของหนุมานก็มีพุทธคุณเน้นไปทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แคล้วคลาดแล้วก็เป็นเมตตามหานิยม คาถากำกับหนุมานให้ว่า นะมังเพลิง โมมังปากกระบอก ยะมิให้ออก อุดทังโทอุด ทังอัดอสังวิสุโรปุสะ ภุพะมะอะอุ โอมยะพุทธา นะโยสตรีสตรีนิสังโหนะครับ ถึงแม้ว่าหลวงพ่อสุ่นจะมรณภาพเป็นเวลากว่า 70 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่เครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างยังคงเป็นที่กล่าวขาน เลื่องลือและยังครองใจนักสะสมจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่เสื่อมคลายนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้ามา ชมเป็นเหมือนผ้ายันนะครับเพื่อนๆ สวยมากครับออกแบบได้สวย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อด้วยครับ เราก็มากราบขอพรได้นะครับ อยู่ในมณฑปของหลวงพ่อนะครับ มา ไหว้ขอพรได้นะครับ แล้วก็มาชม ภาพ วัตถุมงคล สมัยหลวงพ่ออยู่นะครับ แต่นี่ก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่ที่ทำขึ้นนะครับ ก็สวยนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ นี่ครับ สวยมากเพื่อนๆ สำหรับหนุมาน ก็จะมีราคาตั้งแต่ 300 400 ถึง 500 นะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ก็ สวยครับ น่าเก็บครับ นี่ครับภาพเก่าๆของท่านนะครับ ถ้าเราจะหารุ่นใหม่ๆที่ท่านทำไว้ก็คงจะยากครับเพื่อนๆ อีกอย่างก็ราคาสูงนะครับ นี่ครับ รายนามการสร้างวัตถุมงคลนะครับ เขาก็จะเขียน ตรงนี้ก็จะเขียนประวัติของหลวงพ่อสุ่นให้เรามาอ่านดูนะครับ วัดศาลากุนนะครับ เป็นสุดยอดหนุมาน หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆหลังจาก กราบ และก็ พาไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุ่นแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม สถานที่ท่องเที่ยวนะครับไหนๆก็มาแล้วก็พาเพื่อนๆไป ชม เกาะเกร็ดนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยมาก็มากันได้นะครับเพื่อนๆนี่วันนี้มันตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ผมไป ตรงกับวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์นี่ครับ ก็จะมีของขาย อาจจะไม่คึกคักนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ตรงนี้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากสถานการณ์ที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ เขาก็จะ ขายขนมมั่งแล้วก็ เครื่องปั้นดินเผานะครับ สำหรับเกาะเกร็ดนะครับ FC คนไหนเคยมาเที่ยวมั่งเอ่ยเม้นมาบอกด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เดินทางมาเที่ยวได้นะครับ มากราบหลวงพ่อสุ่นแล้วก็มาเที่ยวเกาะเกร็ดด้วยนะครับ มาเช่าวัตถุมงคลด้วย นี่ครับ ทอดมันกะลาที่ขึ้นชื่อ เกาะเกร็ดนะครับ น่ากินมากครับชุดหนึ่ง30 บาทเพื่อนๆ มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าของคนไทยเราด้วยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะครับสมัยก่อนเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับวันนี้จะพามาชม เครื่องปั้นดินเผา ใครอยากมาฝึกตรงนี้เขาก็ให้ฝึกนะครับเพื่อนๆนี่ ฝึกปั้นดินเผา ใครสนใจมาฝึกได้ นี่ครับพาชม เครื่องปั้นดินเผา นี่คุณลุงกำลังปั้นโชว์อยู่ครับ มาเที่ยวกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับเกาะเกร็ดเสาร์อาทิตย์หรือวัน หยุดนักขัตฤกษ์ครับ นี่ครับปั้นเสร็จสวยงามเลยครับ มาก็มาไม่ยากนะครับนั่งเรือจนสุดสายนะครับ15 บาทเองครับเพื่อนๆ ลงท่าน้ำนนท์ แล้วก็นั่ง มีรถเหมาก็มีเพื่อนๆรถเหมามาถึง เกาะแต่ถ้าไม่อยากเหมารถก็นั่งสายรถเมล์สาย32นะครับ แล้วก็ข้ามเรือมา3 บาทครับ มาเที่ยวเกาะเกร็ดได้ มีวัดอยู่ในนี้ หลายวัดนะครับเพื่อนๆแต่ที่ผมพาเพื่อนๆ มาวันนี้ก็พามาชม วัดหลวงพ่อสุ่นนะครับคือท่านจะ ดังเรื่องหนุมานนะครับสุดยอด เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสวยงามไหมเครื่องปั้นดินเผา นี่สวยๆครับก็จะติดราคาบอกไว้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอบคุณครับ